ครับผมรีวิวการใช้งานจริงนะครับ สำหรับ GPX DZ3 นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะ นะครับ ผม ล่าสุดเลยนะครับที่ผมขับเนี่ยนะครับ ขับไปทำงานนะครับที่มหาสารคามออกจากระยองนะครับ ไปกรุงเทพไปซื้อของนะฮะให้กับลูกค้าแล้วก็ นำไปส่งที่ มหาสารคามนะฮะแล้วก็กลับมาที่ ตรงเนี้ยคือวังน้ำเขียว นะครับคือวังน้ำเขียว นะฮะ และมุ่งหน้ากำลังจะกลับระยอง ปัจจุบันตรงเนี้ยที่เราอยู่เนี่ยขับไปแล้วพันประมาณ หนึ่งพัน กิโลเมตรนะฮะ ขับดีมากๆนะครับต้องบอกว่าช่วงล่างเนี่ยนะฮะโอ้โหนุ่มนวลเลย นะครับนุ่มนวลเลยวันนี้อยากจะจะพูดถึงข้อดีและ ข้อเสียแล้วกันจะไม่ใช่ของรถนะกับการขี่มอเตอร์ไซค์แล้วกันนะครับอ่าคันนี้แล้วกันนะนะครับข้อดีคืออัตราเร่งเนี่ยผมน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลกรัมนะครับสูงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเซนติเมตรนะครับตัวก็จะต้านลมหน่อยนะแล้วก็น้ำหนักเยอะนะครับ เวลาเราบิดเนี่ยจะแซงนะฮะหนึ่งร้อยสิบไปหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยโอ้ขึ้นนิ่มๆสบายๆครับนะฮะ ขึ้นนิ่มๆสบายๆเลย นะครับแล้วก็ใช้ความเร็วได้ตลอดทางครับเนี่ยผมลองใช้นะฮะอยู่ในช่วงของความเร็วเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยต่ำกว่าร้อยนะฮะแต่ในช่วงของความเร็วเนี่ยจะรักษาไว้ที่เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็ขับเรื่อยๆแต่ว่าแช่ๆเนี่ยจะประมาณหนึ่งร้อยสิบนะครับ ก็อัตราการสิ้นเปลืองให้ไปเลยครับ ประมาณนะครับยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อลิตร นะครับหรือถ้าขี่กันแบบว่าทำใจกันไปเลยฮะก็ อยู่ที่ นะครับบาทห้าสิบตังค์ต่อหนึ่งกิโลเมตร ถามว่า แพงสำหรับผมไม่แพงครับ แพงเลยแหละ <laughs> เพราะว่าผมใช้รถไฟฟ้านะครับ ใช้รถไฟฟ้าเนี่ยมันจะ มีอัตราการสิ้นเปลืองต่อหนึ่งกิโลเมตรเนี่ยฮะอยู่แค่ประมาณแปดสิบตังค์เก้าสิบตังค์เต็มที่ก็หนึ่งบาทครับ ขับประมาณเอ่อร้อยนะฮะร้อยสิบ นะครับตลอดทางอ่ะก็ประมาณหนึ่งบาทไม่เกินนะครับแต่คันนี้นี่ก็ เอ่อดูดเงินเราไปกิโลเมตรละประมาณบาทห้าสิบตังค์นะครับหรือหรือประมาณนะฮะใช้คำว่าประมาณเนาะเพราะว่าก็ไม่ได้เอาไปเพราะว่ารถมันใช้งานจริงอะนะครับ ก็ประมาณ นะครับยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อลิตร นะฮะแต่ถ้าถามว่าช่วงล่างเนี่ยเป็นยังไง ชอบมากเลยครับ คือเราเคยขับรถเล็กมาก่อนอะพอมาเจอรถคลาสนี้แล้วก็คุณภาพแบบนี้ดีแบบนี้นะฮะ ก็รู้สึก ว่าถูกใจนะครับกับเครื่องที่เขาให้มานะ ความ smooth นี่คือขับนี่เรียบลื่นเลยครับ คืออารมณ์แบบว่าขับแล้วมันลื่นอ่ะมันลื่นมันไหลอะครับนะครับกับเครื่องสามร้อยนะฮะก็ถือว่าใช้ได้เลยทำความเร็วได้ดีนะผมอะขับรถนะครับ ตามรถใหญ่อะนะฮะปกติอะจริงๆแล้วเราขับรถ รถยนต์มากกว่ารถมอเตอร์ไซค์นะครับเราก็จะรู้แหละว่ารถยนต์เขาขับกันสไตล์ไหนนะพออ่ะผมลองตามดูนะครับเป็นรถรถแบบว่าสไตล์ครอบครัวนะฮะ เขาขับร้อยยี่ผมขับตามโอ้ตามกันได้นะแต่เราจะมาได้เปรียบตรงไหนรู้ไหมครับ จะมาได้เปรียบตอนที่เขามันมีไฟแดงแล้วเขาติดเนี่ยนะครับเขาต้องติดไฟแดงลังท้ายเลยเราไปได้แล้วครับ นะฮะและความเร็วใช้ได้เท่ากันเนี่ยมันมันยิ่งดีเยี่ยมเลยนะฮะมันปลอดภัยไงครับก็คือรถเราอ่ะเวลาเราจะแซงเราจะตามหรือว่าเราจะใช้ความเร็วมันทำได้ครับ มันทำได้นะฮะไม่ใช่ว่าจะจะแซงเขาแซงไม่ขึ้น มันเสียจังหวะนะฮะมันก็เกิดอุบัติเหตุได้แล้วก็ช่วงล่างเนี่ยนะครับถนนนะผมวิ่งเส้นเอ่อ สายเส้นเส้นสายหมายเลขสองนะฮะมันจะ ค่อนข้างที่จะหลุมเยอะนะครับเป็นคลื่นเพราะว่ามีรถสิบล้อวิ่งเยอะนะครับ เอาอยู่นะไม่มีอาการไม่มีอาการแบบว่าเสียสายสะบัดไม่มีเลยนะโอ้โหเยี่ยมเลยแล้วก็ที่ลุยหลุมเนี่ยก็ลุยเป็นหลักร้อยนะฮะ ขับเป็นหลักร้อยนะ ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็ลุยได้สบายๆครับไม่มีอาการเสียหลักแต่ก็ไม่แนะนำนะฮะให้เพื่อนๆทำโดยประมาทนะครับไม่เอานะฮะอันนี้คือหมายถึงว่าผมเล่าให้ฟังเฉยๆนะ นะครับการใช้ความเร็วอย่างเหมาะสมนะครับ ดีอยู่แล้วนะฮะขับช้าดีอยู่แล้วนะครับขับช้าดีอยู่แล้วนะครับอ่านี่คือเล่าให้ฟังว่าเออเราเวลาเราขับรถมอเตอร์ไซค์คันนี้มันไม่เหนื่อย มันไม่เหนื่อยมากเพราะว่ามันทำความเร็วได้นะฮะแต่ก็ต้องอยู่ในลักษณะของความปลอดภัยด้วยนะครับ โอเคคราวนี้มาพูดถึงเรื่องที่ไม่ชอบเลยแล้วกันหนึ่งคือร้อน นะเพราะเรา จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้สาย biker ตัวจริงแต่ชอบขี่มอเตอร์ไซค์แบบ ขี่อารมณ์ชิลๆอะไรอย่างเงี้ยฮะอย่างอย่างวันเนี้ยเนี่ยเนี่ย เวลาเนี้ยฮะเนี่ยฮะ อากาศเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยฮะเดี๋ยวซูมให้ดู เนี่ยโพเพโพเพอย่างเงี้ยครับเย็นๆสวยๆแสงกำลังพระอาทิตย์กำลังตกดินอย่างเงี้ยครับ ขับเส้นวังน้ำเขียวอะฮะเนี่ย นะครับ ก็ feel มันได้อะฮะมันได้มากกว่าขับรถยนต์เยอะเลยทั้งอากาศที่ปะทะตัวนะครับ แต่ ตอนช่วงมันร้อนเนี่ยตอนเที่ยงเที่ยงบ่ายๆเนี่ยคือมันร้อนมากเลยนะ ร้อนทรมานนะครับข้อที่สองก็คือฝนตกอะชอบนะครับ ชอบเปียกนะ <laughs> ตรงๆนะ รู้ไม่รู้โรคจิตว่าเนี่ยเปียกหมดทั้งตัวเนี่ยตอนตอนนี้ก็เปียกอยู่นะฮะชอบนะมันเปียกนะ แต่ ที่ ไม่ชอบเลยก็คือเวลาตามรถใหญ่อะน้ำมันกระเซ็นใส่ทั้งตัวท่วมหัวไปหมดเลยแล้วละอองเนี่ยฮะมันติดหมวกอะฮะมันมองอะไรไม่เห็น นะครับอันนี้อันนี้คือสิ่งที่ไม่ชอบละกันแต่จริงๆก็ไม่ได้เกี่ยวกับรถนะรถเขาเออพูดถึงรถตอนช่วงฝนตกเนี่ย traction control นะครับ กับช่วงล่างเนี่ยช่วยทำให้เราขับขี่ปลอดภัยได้ได้เยอะเลยนะครับ ต้องบอกว่าได้มากเลยแหละนะ โอ้ต้องบอกว่าได้มากๆเลยแหละครับ เพราะว่าถ้าไม่มีสองระบบนี้เข้ามาช่วยนะ ผมว่าก็ขับขี่ช่วงฝนตกก็ลำบากเหมือนกันนะครับ อ่ะแล้วก็พูด เขาเรียกว่าอะไรนะ ลืมไม่ได้เลยคือเรื่องไฟหน้า นี่ฮะ เดี๋ยวสตาร์ทรถก่อน สตาร์ทรถก่อน เปิดเปิดก่อนนะครับ หน้าจงหน้าจอก็สวยไง มองเห็นชัดเจนดีนะครับ อ่าแต่เออ แต่พูดถึงหน้าจอตอนคืนก็แสงเขาไม่มารบกวนสายตาเรานะ เพราะว่ามันเป็น reverse นะครับ ก็คือตัวหนังสือเป็นสีขาวพื้นเป็นสีดำไม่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 รบกวนสายตานะ ดีมากเลยผมขับรถยนต์รบกวนสายตาเหมือนกันนะ บางทีใช้รถไฟฟ้าครับ หน้าจอเขานี่ เรื่องของไฟหน้า ไฟหน้าเขาเพียงพอกับการใช้งานนะครับ ผมขับตอนช่วงฝนตกก็ช่วยได้เยอะเลยแต่ว่าของผมเนี่ยก็คือเอ่อผมจะใส่แว่นนะครับ ที่เป็นแว่นใสนะ ก็จะเคลียร์ก็จะเคลียร์กว่านะครับ ที่ใส่หมวก อันนี้หมวกเขาแถมมานะ หมวกด้านหน้ามันเป็นสีชาเห็นไหมครับเนี่ยเดี๋ยวตอนเนี้ยกำลังจะมืดแล้ว เดี๋ยวผมก็จะใส่แว่นที่เป็นแว่นใสละนะครับ ผมว่าขับแล้วมันเคลียร์กว่า แต่ไฟหน้าเนี่ยหลุมเหลิมเห็นหมดนะ ต้องบอกนะครับ ก็ไม่ต้องไปติดสปอตไลท์เพิ่ม แต่แต่เพื่อนๆ ถ้าใครชอบจะไปติดเพิ่มก็แล้วแต่นะครับ ก็แล้วแต่ความชอบ แต่ผมมองว่ามันเพียงพอกับการใช้งานแล้วนะฮะ แต่ก็ <laughs> มาติดเรื่องค่าน้ำมันนะครับ มันกินอยู่ประมาณเกือบบาทห้าสิบตังค์นะ ก็ก็ก็คงจะเป็นสไตล์รถสามร้อยอะครับ ก็คงจะเสียกันประมาณนี้หรือเปล่า ไม่รู้นะ เพื่อนๆคอมเมนต์กันได้นะฮะ ไม่รู้ว่าเขาคือคือคือเราเสียค่าใช้จ่ายกันประมาณนี้ไหมในรถไซส์นี้นะ รถไซส์สามร้อยอะนะครับนะครับ แต่สำหรับผมผมมองว่ามันขับสนุกนะ คือคือขับขับรถยนต์อ่ะมันนั่งเบื่อเบื่อแต่ขับมอเตอร์ไซค์นี่สนุกมากเลยนะนะครับพันโลเนี่ยเออพูดถึงความเมื่อยล้าก่อนพันโลเนี่ยนะครับ ขับมาไม่ค่อยต้องบอกว่าไม่เมื่อยนะเนี่ยเราเราเรายืนรีวิวเนี้ยอยู่เนี้ยเจ็ดแปดนาทีเนี่ยผมผมพูดตรงๆนี้คือคืออาการที่แบบบางทีมันไม่เมื่อยตูดหน่อยๆหายแล้วนะก็ขอขึ้นรถขับได้อีกยาวเลย อีกเป็นอีกเป็นร้อยร้อยกิโลเมตรนะครับ แค่ยืนติดไฟแดงแค่ยืนก็หายแล้วนะฮะก็โอเคนะ ผมว่าโดยรวมนะครับ เรื่องโช้คเรื่องช่วงล่าง โช้คหน้าโช้คหลังอู้ work นะฮะมันจะมีนิดนิดนึงนะครับ ตอนออกตัวมันจะสั่นๆหน่อยนะครับ แต่ก็เอานะก็รับได้นะครับ อ่าโอเคก็คงไม่มีอะไรแล้วฮะสำหรับผมนะ ผมมองว่าก็ happy ดีครับ ก็ขอให้มันใช้ได้นานๆนะครับ ขอให้อย่าชำรุด <laughs> แค่นั้นก็คงจะพอแล้วล่ะฮะนะครับ โอเค แต่ว่าในเรื่องของ สิ่งที่ อยากจะได้เลยจริงๆก็คือมันคงเป็นไปไม่ได้เนาะเพราะรถมันรุ่นใหญ่อ่ะมันก็ กินน้ำมันนะครับ บาทห้าสิบก็โหดสำหรับผมเหมือนกันนะเออ เรื่องสุดท้ายโทษทีลืมว่าจะพูดเรื่องนี้ไอ้คันเนี้ยนะครับคันเนี้ยผม ออกมาเพื่อใช้ทำงานด้วยนะ นี่ตอนนี้พัดลมความร้อนมันทำงานอยู่นี่ เป่านะครับ เพราะว่าถ้ามันขึ้นสามขีด นะฮะความร้อนมันขึ้นสามขีดพัดลมมันก็จะทำงาน นะครับเออ นะฮะอ่ะเดี๋ยวจะบอกก่อนว่าคันนี้คือจะขับทำงานวิ่งทั่วประเทศไทยเลย ถ้ามีลูกค้านะครับเรียก ไปนะผมไหวนะผมจะเอาขี่ไปทั่วประเทศไทยเลยครับ นะครับ เพราะว่างานปกติอะที่ผมทำอะผมวิ่งทั่วไทยอยู่แล้วแล้วก็วิ่งไปลาวด้วย นะครับแต่เดี๋ยวรอก่อนมีทะเบียนก่อนนะเดี๋ยวก็เราก็จะวิ่งข้ามไปลาว นะครับจะวิ่งข้ามข้ามไปประเทศลาวด้วยนะครับ ก็ อย่างไรก็ใช้รถกันนะครับขับขี่ให้ปลอดภัยนะครับมองซ้ายมองขวาให้ดีนะฮะ แล้วก็อย่าไปสุ่มเสี่ยงนะครับในช่วงแซงอะไรที่มองแล้วมันเสี่ยงก็ก็ใจเย็นนิดนึงนะครับรอจังหวะนิดนึงแล้วเราค่อยแซงก็ได้นะครับแต่ชอบมากเลยมันใช้ความเร็วได้เหมือนรถยนต์อ่ะพูดอย่างนี้ก่อน สิ่งที่ชอบเลยคือมันใช้ความเร็วได้เหมือนรถยนต์ เท่ากันเลยแต่มันขับมันกว่า แล้วก็ในช่วงจังหวะที่รถยนต์แซงไม่ได้เราแซงได้ ในช่วงจังหวะที่รถยนต์ใช้ความเร็วเท่ากับเรานะสมมติร้อยหนึ่งแล้วกันเขาต้องต่อแถวเราเรามีทางไป แต่ต้องไปอย่างปลอดภัยนะครับ เรามีทางไปอ่ะโอเคถ้าอย่างนั้นก็ขอบพระคุณมากครับเพื่อนๆก็มีเพื่อนๆถามมาในเรื่องของ เอ่อ ขับเป็นยังไงขับดีครับนุ่มนวลนะครับความเร็วได้เลยถ้าใคร ใช้ความเร็วอยู่ประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ ใช้คันนี้ได้ผมหนักหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลกรัมนะ ก็ยังได้หนึ่งร้อยสามสิบสบายๆนะครับอ่าแล้วก็ยืนพื้น หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ ตลอดทางไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่มีแกว่งไม่มีล้าไม่มีไม่มีงองแงนะอ่า นะครับ แล้วก็ใครนะครับใครนะครับที่รับค่าน้ำมันได้นะครับว่าประมาณบาทห้าสิบเนี่ยแหละก็ใช้ใช้ได้ครับราคาตัวรถเขาไม่ได้แพงนะราคาไม่ข้ามแสน นะครับอ่ะโอเคถ้าอย่างนั้นก็ขอบพระคุณมากครับที่ทุกคนติดตามนะ บอกไปแล้วนะครับน้ำมันก็ประมาณบาทห้าสิบนะครับขับได้ประมาณยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อลิตรนะครับประมาณนะครับถ้าขับใครขับตัวเบาๆหน่อยผมหนักหนึ่งร้อยยี่สิบอ่ะแล้วก็ต้านลมด้วยตัวสูงด้วยต้านลมมันก็อาจจะกินน้ำมันมากกว่าคนอื่นแต่ว่าถ้าใครตัวเล็กๆน้ำหนักเบากว่าผม หกสิบเจ็ดสิบ กิโลกรัมผมว่าก็น่าจะขับได้นะสามสิบกว่ากิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ประหยัดกว่าผมแน่นอนนะครับ แต่สรุปเลยคือถูกใจครับขับสนุกช่วงล่างดี ไม่เมื่อยไม่ล้านะครับ ไม่กระแทกกระเทือนนะครับ โอ้โอเค นะครับ ชอบก็ซื้อครับ โอเคครับ ไฟหน้าสว่างนะครับ หน้าตาใครไม่รู้ว่าจะบอกว่าสวยไม่สวย แต่ผมซื้อมาแล้วผมก็ต้องบอกว่าสวยนะฮะ อ่าโอเค อย่างนั้นก็ปิดคลิปนะครับ ขอบคุณมากเลยที่ติดตามรับชมครับ